สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่อง Delta Epsilon limit บนบทนิยามกันนะครับ บทนิยามของมันก็คือ เราจะกล่าวว่า f(x) มีลิมิตเป็นจำนวนจริง L เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a และเขียนแทนโดยสัญลักษณ์ลิมิต x เข้าใกล้ a f(x) เท่ากับ L ก็ต่อเมื่อสำหรับทุกจำนวนจริงบวก epsilon ที่กำหนดให้ epsilon ที่กำหนดให้จริงบวก epsilon ก็คือ epsilon มากกว่า0จะมีจำนวนจริงบวก delta ก็คือ delta มากกว่า0ที่ทำให้ค่าสัมบูรณ์ของ f(x) ลบ l น้อยกว่า epsilon ทุก x เป็นสมาชิกของช่วง d ซึ่ง0น้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของ x ลบ a น้อยกว่า delta เรามาพิจารณากราฟกันก่อน สมมติว่าให้กราฟของ f(x) เป็นแบบนี้ นี่คือ f(x) คุณให้ลิมิตของมันคือค่า a ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ L ค่าลิมิต เราก็จะมาพิจารณาสมการตัวนี้กันครับ เราก็จะมาแตกสมการกัน เราก็แตกสมการได้ว่าเป็น f(x) ลบ l น้อยกว่า epsilon มากกว่าลบ epsilon ย้ายข้างสมการ ได้เป็น l บวก epsilon l ลบ epsilon หมายความว่าไง ก็จะได้ว่าตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นสมมติเป็นช่วง l บวก epsilon l ลบ epsilon ของ range ของฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ต่อมา มาดูตรงนี้กัน เราก็จะแตกสมการเดิมนะครับ เราก็จะได้ว่า x ลบ a น้อยกว่า delta น้อยกว่า มากกว่าลบ delta x น้อยกว่า a บวก delta มากกว่า a ลบ delta หมายความว่าไง ก็กำหนดช่วงที่สอดคล้องกัน เราก็จะลากเส้นแบบนี้นะครับ มาชนกับฟังก์ชันตรงนี้ อุ้ยวาดนิดนะขอเติม เป็นแบบนี้จะได้เข้าใจกัน ตรงนี้ก็เราก็จะได้ว่าเป็นช่วงที่สอดคล้องกันก็คือ a ลบ delta เป็น a บวก delta เป็นช่วงนะครับ เป็นช่วง เป็นช่วง มันหมายความว่ายังไง ก็คือว่าถ้าเราแทน x ตรงนี้เข้าไป มันก็จะได้ค่าที่สอดคล้องในช่วงของช่องตรงนี้กันครับ เราแทน x ในช่องนี้เข้าไป ในช่วงนี้ เราก็จะได้ค่าที่อยู่ในช่วงของไอ้ตัวนี้ เราอธิบายเป็นเส้นจำนวนกัน เราบอกว่า ไอ a a ลบ a บวกเดลต้า a ลบเดลต้ากับ i l l บวก epsilon l ลบ epsilon เราก็จะมาดูว่า อธิบายง่ายๆก็คือ ถ้าเราแทนค่า x ในนี้ลงไป มันก็จะได้ค่าที่สอดคล้องในช่วงนี้ก็คือค่าของ y นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเนื้อหาของบทนิยามลิมิตแบบ Delta Epsilon นะครับ